โอ้โห งานใหญ่งานใหญ่
เราจะวิ่ง1โล because theme ของแอลลี่เป็น1กิโล 1 ขวบรับเหรียญ
1 ขวบ 1 โลอะไรล่ะ100 เมตร
ไม่ต้องบอกใคร
One
นี่1ขวบ
แม่ถ่ายภาพนิ่งอ่ะ
เออ
คนพ่อแม่ลูกนี่ไง ยังไม่จบเลยมันเตรียมปี2แล้วอ่ะมันบอกเดี๋ยวพอเราเกิดปีที่2เราไปเบ้าที่สวน Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
การแปะที่จักรยานด้วยเหรอ
ใช่
ใช่ดู เขาบอกเป็นพัฒนาการ
อันนี้เป็น timeline
อ๋อเรียงไทม์ไลน์
เออเรื่อง timeline นะ ตกแต่งกันเองสนุก
ใช่ บ๊อบบี้ชอบรูปไหนที่สุด
ไอชอบ ไอสงกรานต์เหรอ
อ๋อเหรอ ไอชอบรูปกระแจะแป้งอ่ะ
ได้นะ
นั่นน่ะแป้งอ่ะธนาคาร
อ๋อ
The Squid Game
Squid Game
ใส่วิก Squid Game
โกโกวาโกโกวา
มีเอาหม้อคลุมหัวด้วยป่ะ
น่ารักแป๊บเดียวปีนึง หรือเราเอาไว้หน้าบ้าน
หน้าบ้านไม่ได้เพราะว่าพื้นอันนี้มันเป็น
เล็กไป
พื้นปูนยังไม่จบเลยมันเตรียมปี2แล้วอ่ะมันบอกเดี๋ยวพอเราเกิดปีที่2เราไปเบ้าที่สวน เราจะไปเอาบ้านลมมาเบ้าที่สวนคนคงคิดว่าเราคงมีแขกเยอะนะทุกคนให้รู้ไว้ว่าเรามีแค่นี้
เออเกือบครบแล้ว คิดเนี่ย
เนี่ยให้แม่ถ่ายภาพนิ่งอ่ะ
เออ
คนพ่อแม่ลูก แล้ว daddy เอาเหรียญมาไว้แจกยัง
ต้อง finish ก่อน
แต่หลายๆอันนี้ของเด็กมันจะสั้น
จริงจังแค่ไหน
อ๋อโอเค
ของเด็ก
อย่าลืมว่าเทรนเนอร์เรามีเทรนเนอร์มาเอง โห งานใหญ่งานใหญ่
Yeah, this is real. This is a real
งานใหญ่งานใหญ่
real 1K. เราจะวิ่ง1โล because theme ของแอลลี่เป็น1กิโล 1 ขวบ
1 ขวบ
so เราไปจะวิ่ง1โล and ค่อยกลับมารับเหรียญ
1 โลอะไรล่ะ100 เมตร
ไม่ต้องบอกใครเนี่ย
Are you ready?
Ready? 3
3, 2, 1, go!
2 1
Go! ไปไปไป
เดินเดิน
ตู้เสียงดังตู้งง
ไปทำแบบนี้ไปไปไป
ฮัลโหล
เดินมาสิ เพิ่งแบบเดียวไหม
โอ้โห
โอ้ ของโอลิเวอร์ครับ
เย้ เย้อะไรรางวัลไง
เพนเน่ค่ะ
ลุงเซฟวิ่งมาลุงเซฟวิ่งมา
เอาไปแล้วลุงจะไปแล้ว
ให้พ่ออุ้มลูกให้พ่ออุ้ม
ไม่
ตายแล้วไปไม่ให้อุ้มว่ะผิดไปเอง
แล้วระวังหลัง
เร็วๆลูกมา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  อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เย้ มอบเหรียญครับให้เหรียญให้ตื้อๆโอเค นี่1ขวบ
แบบนี้กับมามีด้วย
จ้าจ้าจ้า ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่หยิบเอาเองหยิบเอาเอง
หยิบเอาเองหยิบเอาเอง
เลยครับผม ไหนเค้กหนูอ่ะโอ้โหไหนเค้กหนู
โอ้ โหตายแล้ว ใหญ่มาก ใหญ่มากเค้ก ขวบเดียวเองนะคะถมให้ตั้งแต่ปีแรกแล้วอ่ะปีหน้าถ้า drop นี่คือแย่เลยนะห้าม drop เลยนะ oh my god ไหนนี่เลขหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ลูกนี่ ว้าวแอลลี่แอลลี่ดูที่ลูกนี่ น้องดูที่เนี่ย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Ally. Happy birthday to you. One more time. Birthday to you. Happy birthday to you. Okay, one time. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Yeah.
แอลลี่เป่าดิ
แอลลี่เป่าเร็ว Happy birthday. Happy birthday to you. อ่ะให้ daddy หอมทีนึง เย้ จุ๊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 
เอาตรงขาหรือตรง
ตรงข้อมือ
ข้อมือนะ นี่ตื้อตื้อ
ขอบคุณค่ะมามีเด็กดีก่อน
ขอบคุณค่ะ เป็นเด็กดีนะลูกนะ เป็นเด็กดีของพ่อพ่อนะ
หรือว่ามาป๊อกกี้เหรอ
สำเร็จไปได้ด้วยดีนะ1 ขวบ
Everything went perfect.
เค้กเรียบร้อย อาหารเรียบร้อย จาก sabu คลับ
Marathon
มาราธอนเรียบร้อย
มาราธอน 1 โลเรียบร้อย
<laughs>
Everybody ได้เหรียญ
วันนี้เราได้ต้อนรับแบบเพื่อนๆญาติๆแล้ววันนี้พ่อๆกับแม่ๆของแอลลี่อยู่พร้อมหน้าด้วย
ใช่ เราเห็นแอลลี่เจอพ่อเจอแต่ละคนนะ perfect มาก not ร้องไห้นะ
อาจจะไม่ยิ้มนะอาจจะไม่ยิ้มแต่ข้างในสนุกมากสนุกมาก
อาจจะไม่อันนั้นนะ happy อันนั้นนะ happy อันนั้นนะ happy แอลลี่ใช่ไหม นะเดี๋ยวลอง
2 ขวบ
2 ขวบก็จะเป็นยังไง
ตอนนี้มามีก็คิดมากแล้วเพราะว่างาน1 ขวบแน่นแล้วอ่ะจัดซะแน่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะเป็นเซอร์ไพรส์เบานะเบา
<laughs> อ่ะวางแผนของปีหน้าต่อแล้วจ้ะ
อย่าลืมนะกด subscribe กดแชร์MamBob TV ด้วยนะ
แล้วก็อย่าลืมแอลลี่ด้วยค่ะ